สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์เอ่อครูในดวงใจนะคะที่ดิฉันประทับใจมากนะคะสสวัสดีอาจารย์สิริยาพรค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี สวัสดีลูก
ก็คือหนูจะให้อาจารย์บอกเล่าเกี่ยวกับเอ่อเอ่อการทำงานของอาจารย์ประสบการณ์แล้วก็การเป็นโค้ชที่ผ่านมาค่ะว่าอาจารย์มีเอ่อความภาคภูมิใจยังไงมีแนวทางการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคยังไงในการเอ่อควบคุมหรือทำการฝึกซ้อมในนักกีฬาค่ะ
ครูต้องแนะนำตัวไหมลูกแนะนำไหม
ได้ได้ได้
ค่ะ ก็ครูชื่อศิริยาพรบุญเนตรนะคะ จบการศึกษาปริญญาตรีคณะศึกษาศาสตร์สาขาพละศึกษาจากสถาบันพละศึกษานะคะ แล้วก็การศึกษามหาบัณฑิตสาขาสุขศึกษาและพละศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ ปัจจุบันครูก็เป็นโค้ชให้กับทีมกีฬาแฮนด์บอลของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกรุงเทพ แล้วก็ทำทีมของสโมสรของจังหวัดสมุทรปราการด้วย ผลงานที่ผ่านมาครูก็ตอนนั้นครูก็ไปเอเชียนเกมมาเป็นสตาฟโค้ชก็ได้อันดับที่สี่มา แล้วก็ได้ถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าให้กับทีมมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ แล้วก็ล่าสุดนี้ครูก็ไปกับทีมสมุทรปราการไปได้แชมป์กีฬาแห่งชาติมา ตอนนี้ครูก็กำลังเป็นสตาฟโค้ชช่วยเหลือในการฝึกซ้อมนักกีฬาของชุดซีเกมแฮนด์บอลทีมหญิงค่ะ ในเรื่องของ
เอ่อแล้วก็เรื่องของเอ่อเมื่อกี้ผ่านไปเกี่ยวกับผลงานของอาจารย์นะคะแล้วก็ปัจจุบันอาจารย์ทำอะไรอยู่ก็คืออาจารย์เป็นโค้ชทีมชาตินะคะชุดซีเกมที่เวียดนามนะคะแล้วก็เอ่ออยากทราบถึงเอ่อปัญหาและอุปสรรคนะคะแล้วก็แนวทางการแก้ไขอะค่ะว่าอาจารย์มีวิธีการยังไงบ้างขอขอให้อาจารย์พูดถึง
อ่า โอเคสำหรับครูคิดว่าปัญหาที่ครูเจอบ่อยที่สุดนะในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องงบประมาณอ่าแล้วเรื่องหลักๆที่ครูคิดว่าไม่ใช่แค่ครูที่เจอโค้ชผู้ฝึกสอนทุกๆคนก็น่าจะเจอก็คือในเรื่องของการฝึกซ้อมสมรรถภาพเด็กซึ่งเด็กเนี่ยมีความเก่งที่หลากหลายถูกไหมลูกแล้วเราเป็นกีฬาทีมเราจะทำยังไงให้เด็กเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเข้ามาอยู่ในจุดเดียวกันในระนาบเดียวกันแล้วไปด้วยกันได้เป็นทีมตรงนี้ครูมองว่ามันคือปัญหาหลักสำหรับกีฬาทีมสำหรับการแก้ไขของครูครูก็ จะมองในจุดที่เด็กแต่ละคนเนี่ยมันจะมีจุดเด่นจุดด้อยที่ต่างกัน เด็กคนไหนที่มีจุดเด่นในเรื่องของอะไร เราก็สนับสนุนเขาสำหรับคนที่ยังด้อยในจุดไหนเราก็ส่งเสริมพัฒนา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องทำให้มันควบคู่กันไป ให้มันเป็นทีมให้มันไปด้วยกันได้
ค่ะโอเคค่ะเอ่อสำหรับ ปัญหาและอุปสรรคแล้วก็แนวทางการแก้ไขของปัญหานะคะอาจารย์ศิริยาพรวันนี้ก็ได้พูดออกไปแล้วว่าเอ่อมีวิธีการจัดการยังไงนะคะแล้วก็ คาดหวังว่ายังไงคะในการแข่งขันซีเกมที่เวียดนาม
ครูจากมองจากสภาพสมรรถภาพศักยภาพของนักกีฬาครูคิดว่าไม่เกินคาดแน่นอนเหรียญทองซีเกมค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วก็เอ่อสำหรับดิฉันนะคะนางสาว Natthawan Khropbuaban นะคะเอ่อนิสิตชั้นปีที่สี่นะคะสาขาพละศึกษาคณะศึกษาศาสตร์นะคะแล้วก็เอ่อในการสัมภาษณ์ครูดวงใจนี้นะคะเอ่อเป็นในรายวิชาหลักและวิธี การสอนพละศึกษาค่ะส่วนอาจารย์ที่ปรึกษานะคะก็คือรองศาสตราจารย์ดรจุฑามาศสิงห์ชัยนาราค่ะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่สละเวลามาให้หนูสัมภาษณ์ในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะจ้ะจ้ะ